สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับเกาที่คันครับมาเจอกันทุกสัปดาห์กับเราที่สามารถเอามาเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องไหนที่ติดขัดข้างค้างคาใจอยู่ก็มาเกาให้หายคันกันเราพูดกันมานะครับถึงเรื่องของยุคนี้สมัยนี้ที่เศรษฐกิจเนี่ยฝืดเคืองเหลือเกินหลายคนเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่เพราะฉะนั้นเราจะเซฟยังไงเพราะฉะนั้นเราจะทุ่นค่าใช้จ่ายลงอย่างไรเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือต้องเลิกนิสัยที่เป็นนิสัยที่เป็น ทำให้เราพาจนก่อนอาจารย์นะครับมีอยู่7ข้อด้วยกันที่มีการรวบรวมมาแล้วเราก็พูดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วข้อแรกสำคัญสุดเลยก็คือการบ้าเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
มาดูข้อ 2สิ
นะฮะข้อ2เนี่ยนะครับซึ่งเราก็พูดมาแล้วในสัปดาห์ก่อนเช่นเดียวกันเรื่องของการมี การไลฟ์สไตล์ที่ติดหรู ชอบใช้ชีวิตที่ต้องดูไฮโซหน่อยต้องหรูหน่อยอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
คือคนเราหรูได้ ถ้าเรามีปัญญาจะหรู ปัญหาของคนที่จนก็คือคนที่หรูโดยไม่ควรจะหรู
อ๋อ
นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่เราเองเนี่ยคบกับเพื่อนกลุ่มไหน
อืมอืมอืม
แล้วเพื่อนกลุ่มนั้นเข้าใจเราหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ถ้าเราหรูไม่ได้
อืม
ขณะเดียวกันถ้าคนอื่นหรูแต่เราไม่หรูเนี่ยเราทำใจได้หรือเปล่า
อืม อ๋อ
คือคนบางคนเนี่ยที่ยากไร้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่า ไปคบกับเพื่อนหรู
ใช่ไหมครับ
แล้วก็เพื่อนหรูนั้นก็ต้องการจะอยู่กับคนหรูด้วยกัน
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่หรูก็รู้สึกตัวเองอยู่กับใครเขาไม่ได้
อืม
นะคะพี่มีตัวอย่าง
ครับ
คนที่มีอาชีพที่ได้รายได้เยอะๆนะคะ แต่บางคนเอาพูดง่ายๆดาราก็แล้วกันนะ
อืม
แต่ดาราบางคนเนี่ยเขามีพื้นเพร่ำรวยมาตั้งแต่พ่อแม่
อืมเขาไม่เป็นดาราคือเขาก็รวยอยู่แล้ว
ถูก ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้รถมินิเขาก็จะใช้รถ
อา อา
BM
อา
อันนี้ยกตัวอย่างยี่ห้อนะคะ
ครับครับ
แต่ทีนี้ก็มีดาราบางคน ซึ่งโอเคละเมื่อไปเป็นดาราก็รายได้เยอะ
ก็มีรายได้อยู่
แต่พื้นฐานไม่ใช่คนรวย
อื
พื้นฐานไม่ใช่คนรวย
ม ครับ
นะคะพื้นฐานก็คือ เดือนชนเดือนว่างั้นเถอะ
อ๋อ
แต่พอไปเห็นว่าพวกเขาเองใช้
อืม
BM พวกเขาใช้ Benz C Class พวกเขาใช้มินิ
อืม
ก็อยากจะใช้ตาม
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วตัวเองนั้นเนี่ย <coughs> ใช้รถญี่ปุ่นก็ได้
ใช่ไหมอืม
นะ หรือถ้าจะใช้รถที่ไม่ใช่ญี่ปุ่น ก็มียี่ห้อนี่ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่พี่ชอบจริงนะ
อืม อืม อา
MG
อ๋อ MG ครับ
ก็ไม่ใช่ญี่ปุ่นแต่สวยงาม
อืม สวยฟังก์ชันอเนกประสงค์เลยล่ะอืม
ใช่ แล้วมีสีสันไม่ต่างจากมินิ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อืม
แต่ทีนี้คนแบบนี้
ครับ
พี่ถือว่าเขาโชคร้าย
อืม
เพราะเขาไปอยู่กับเพื่อนหรู
ใช่ไหมครับ
แล้วพอไปไหนมาไหนด้วยกัน เพื่อนคนนั้นขับ BM เพื่อนคนนี้ขับมินิ
อืม อืม
แต่ตัวเองเนี่ยขับ Vios ตัวเอง
<chuckles>
ขับ Honda City หรือว่าเอาสูงหน่อยเอางี้
อืม อืม
นะอาจจะเป็นไม่ถึงขนาดเป็น
อืม
Honda City สูงกว่า City หน่อยหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
ก็ยังรู้สึกอับอาย
โอ
ถ้าเป็นอย่างนี้ลำบากค่ะ
้ อื
นะคะ
ม
สมัยก่อนเนี่ย ตอนที่พี่อยู่ที่ชิคาโกเนี่ยนะคะ
ครับ
ทีแรกพี่ก็ใช้รถฝรั่งที่ราคาถูก
ครับอาจารย์
ในอเมริกาเนี่ยรถฝรั่งที่ถูกก็คือรถเชฟโรเลตและรถฟอร์ด
อ๋อเหรอครับอืมๆเชฟกับฟอร์ดใช่ไหม
นะคะเป็นแบบนั้น ใช่
อืม
ทีนี้พอไปวัดเนี่ย
ครับ
คนไทยที่ไปวัดไทยเป็นหมอเยอะเป็นพยาบาลเยอะ
อ๋อ โอ้โฮเขาก็รายได้สูงสิ
พวกนี้เขารวย
<chuckles> เออ
เขาใช้รถเบนซ์
โอ้
เขาใช้รถจากัว
โอ้โฮ
เขาใช้รถ BM เขาใช้รถ
อืม
Lexus
ครับ
นะครับ ตอนนั้นพี่ก็รู้สึก
เนาะ
เวลาพี่ไปวัดพี่ไม่กล้าไปจอดบริเวณที่รถเขาจอด
อืม
พี่ไปจอดไกลกว่าที่เขาจอดแล้วยอมเดินเอา
อ๋อเหรอ โอ้ขนาดนั้นเลย
จริง
ครับ
คือพี่ไม่อยากให้เขาเห็นว่าเราเดินออกมาจากรถฟอร์ด
โอ้
ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเขาจะมองเรายังไงเพราะพวกเขาเนี่ยจากัวเอ่ยเบนซ์เอ่ย
อืม อืม
BM เอ่ย ซึ่งตรงนี้ ถ้าเราทำใจไม่ได้เราเป็นอย่างนี้เราจะจน
อืม
นะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยพี่เองก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนรถนะคะแต่ก็ไม่กล้าเอารถไปจอดเทียบเขา
ใช่ไหม ครับ อ๋อแต่เราก็ใช้ของเรานั่นแหละ
เราใช้แต่เราไม่กล้าไปจอดเทียบ
เพียงแต่ว่าเราก็เลี่ยงๆไม่ไปจอดใกล้กับเขา
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่โชคดีตรงที่ว่าเรากับเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันมากมาย
อื
แค่ในวันสำคัญวันลอยกระทงวันเข้าพรรษาเราไปวัดไทย
ม ครับ ก็ถือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ที่นู่น
มันก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันแต่นี่พี่กำลังพูดถึงเรื่องดาราที่ใกล้ชิดกัน
อืม อ้อ อ๋อ
จะมาไปพัทยาไปหัวหิน
ใช่ที่ต้องไปกองถ่ายที่ต้องไปเจอกันต้องไปอัดรายการ
แล้วก็ไป หรือไปกองถ่ายจะต้องเจอกัน
อืม
โอเคเช้านี้นัด8
ต้องกินข้าว
โมงไอ้คนนั้นขับรถเข้ามา BM ไอ้คนนี้ขับรถมามินิ
โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วกูขับเข้าไปแล้ว Vios
อืม
แล้วรู้สึก
อืม
คนอย่างเนี้ยถ้าเขาเจออย่างนี้แล้วเขารู้สึกพี่ว่าเขาโชคร้าย
อืม
ถ้าเขาจะไม่โชคร้ายคือเขาต้องเข้าใจเขาต้องเข้าใจและอย่ารู้สึก
ต้องไม่รู้สึก <chuckles> เออๆ เออ
นะคะถึงแม้ตอนนี้จะเล่นหนังเหมือนกันรายได้แต่ละตอนใกล้เคียงกัน
อืม
แต่พื้นฐานไม่เหมือนกัน
ใช่ไหมต้องดูพื้นฐาน
ใช่
อืม
คือเราโตมาจากบ้านที่เดือนชนเดือน
ครับ
แล้วเราจะมาใช้รถหรูเพื่ออะไร
อืม
ส่วนเพื่อนคนนั้นที่เขาขับรถหรู
อืม อืม
เขาไม่ได้อยู่บ้านเดือนชนเดือน
อืม
พ่อเขาทำธุรกิจส่งออกสมมติอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็ร่ำรวยพ่อเขาทำธุรกิจอสังหาเขาก็ร่ำรวย พ่อเขาเป็นนายแบงค์เขาก็ร่ำรวย แล้วเราล่ะ
อืม
เป็นใครก็ตามที่คบกับเพื่อนหรู
อืม
แล้วตัวเองจะพยายามหรูตาม จะเป็นคนโชคร้ายค่ะ
จะลำบาก โชคร้ายด้วยคบเพื่อนหรูได้ไหมคบได้
คบได้แต่เราต้องทำใจตัวเราเองว่าเราไม่จำเป็นต้องหรูเท่าเขา
ใช่ไหมครับ
แล้วถ้าเพื่อนที่เราคบมันดูถูกเราเพราะเราไม่หรูเท่ามันก็อย่าไปคบมัน
อืม <chuckles> มีอยู่2อย่าง ถ้าเพื่อนกลุ่มนั้นเขาไม่ยอมรับเราก็ไม่ต้องเข้ากลุ่ม
ก็ไม่ต้องคบ
แล้วถ้าเกิดเราเข้ากลุ่มถึงแม้ว่าเขาจะยอมรับเราแต่เรารับตัวเองไม่ได้เราก็ถอยห่างออกมา
ต้องหอยถามไม่งั้นเราก็จะเป็นคนที่กลุ้มใจ
อา
เพราะเราเปรียบเทียบ
อืม
เราไม่รู้จักใช้คัมภีร์เต่าแต๊กเกง
ฮะ <chuckles> คัมภีร์อะไรนะอาจารย์
เล่าจื้อเขาเขียนตำราชื่อเต่าแต๊กเกง
อ้อ ครับ
ในนั้นนะมีข้อความที่สำคัญอยู่ประโยคนึง
เขาว่ายังไง
มนุษย์เราถ้าไม่หยุดเปรียบเทียบไม่มีวันจะมีความสุข
โอ้โฮอาจารย์
จริงไหมล่ะ
จริงด้วย เราชอบไปเปรียบตัวเองกับคนนั้น
แจ๊คคนหุ่นดี คนหุ่นดีกว่าพี่มีตั้งเท่าไหร่ถ้าเกิดพี่เปรียบเทียบกับเขาพี่จะกลุ้มใจไหม
อืม
ใช่ไหม
คนสูงกว่าเราเราก็ไม่นั่นแล้ว
คนสูงกว่าคนรวยกว่าคนหล่อกว่าคนสวยกว่ามีตั้งเยอะแยะ
อืม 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 เออ
ถ้าเราไปเทียบกับเขาเราจะเป็นสุขไหมล่ะ
ใช่ไหมเราก็ว่าเราหล่อแล้วนะอาจารย์มันมีคนหล่อกว่าด้วย
แต่เขาหล่อกว่า <laughs> อย่าไปเปรียบเทียบแจ๊คอย่าไปเปรียบเทียบ
<chuckles> เออ เมื่อไหร่ที่เราไม่เปรียบเทียบเราจะมีความสุข
เรามีความสุขค่ะ
เพราะฉะนั้นดูการประมาณตนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้รังเกียจเราหรอกนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เขา มีฐานะค่อนข้างที่จะดีเนี่ยเขาก็ไม่ได้รังเกียจเราเหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่ตัวเราเองด้วยเหมือนกันว่าเรารับได้ไหมเราเข้าใจสภาพที่เกิดขึ้นไหมว่าเอาล่ะเพื่อนบางคนเขาใช้สินค้าที่มันดูราคาแพงแต่ว่าเราไม่มีงบประมาณขนาดนั้นเนี่ยเมื่อเราไปอยู่ในสังคมเขาแล้วเราจะอยู่ได้อย่างมีความสุขหรือเปล่านั่นต้องถามตัวเองแล้วนะครับพักตรงนี้สักครู่เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
เกาที่คัน อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลย บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาชินาชานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
รวยทองกับมาม่าครับ เปิดรหัสข้างถ้วยลุ้นรวยทอง แค่สแกน QR Code ส่งรหัสผ่านไลน์ก็ลุ้นโชคใหญ่ทองคำแท่งหนัก 10 บาท ทุกเดือนลุ้นทอง 1 บาท และทุกสัปดาห์ลุ้นจี้ทองคำหรืออื่นๆรวมกว่า 2 ล้านบาท หมดเขต 15 พฤศจิกายนนี้
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
กลับมาเกาที่คันกันต่อนะครับอาจารย์นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะเพราะว่าตอนมีช่วงหนึ่งที่ต้องปรับชีวิตเยอะ จากต่างจังหวัดมาเรียนมหาวิทยาลัยแล้วพอมามหาวิทยาลัยปุ๊บเนี่ยโอ้คณะที่เข้าไปเรียนเนี่ย
<laughs> มีคนรวยเยอะใช่ไหม
<laughs> โอ้โห 90% มั้งฮะฐานะดีนะฮะ
คนที่ส่งลูกเข้าไปโรงเรียนประจำก็ต้องระวัง
ทำไมอ่ะ
โอ้โหนักเรียนประจำส่วนใหญ่มีสตางค์นะคะ
อ๋อ
แล้วเขาจะเห็นกันหมดนะว่าใครใช้ปากกายี่ห้ออะไรใครใส่เสื้อกล้ามยี่ห้ออะไรกางเกงในถุงเท้ายี่ห้ออะไรรู้หมด
อา ใช้ชีวิตด้วยกันตลอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดคนอื่นเขาใช้ยี่ห้อแพงเราใช้ยี่ห้อถูกก็รู้สึกอายเขา
ทั้งวันทั้งคืน อืม นี่เหมือนกันพอเข้าไปมหาวิทยาลัยปุ๊บเนี่ยเพื่อน 90% นะฮะ คือเขาฐานะดีแล้วเขาแบบโอ้โฮ เฟอร์นิเจอร์แต่ละอย่างที่อยู่ในตัวเนี่ย
แจ็คเลยติดหรูมันจะทุกวันนี้ใช่ไหม <laughs>
ไม่ใช่อาจารย์ เราคิดในใจแล้วตอนนั้นคิดในใจแล้วว่าเฮ้ยเราจะอยู่กับเพื่อนกลุ่มนี้ได้ไหมนะฮะ สองคือเราจะออกมาจากกลุ่มเขาดีไหม แต่ที่ในสังคมมหาวิทยาลัยที่จะเข้าไปเรียนเนี่ยนะเพื่อนน่ารักมาก
ก็ถ้าเขายอมรับเราได้และเราเองทำใจได้มันก็รอด
เพื่อนน่ารักมาก อืม
มันอยู่ทั้งสองข้างแหละ
ครับ ครับ
บางที่บางแห่งก็คือเพื่อนไม่รับ
ครับ
บางที่บางแห่งเพื่อนรับแต่เรานั่นแหละที่เป็นคนที่ทำใจไม่ได้ที่เรารู้สึกแปลกแยกใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ อืม แต่แจ็คโชคดีมากนะเพื่อนทุกกลุ่มเนี่ยนะครับเขายินดีอ้าแขนรับนะฮะแล้วก็ยินดีที่จะให้เป็นเพื่อนทุกกลุ่มเลยแต่ว่าเมื่อวันหนึ่งเราก็จะรู้ตัวเราเองว่าเฮ้ยเราไปกินข้าวกับเขาไม่ได้ บางทีเราไปเดินศูนย์การค้ากับเขาไม่ได้บางทีเราไปเดินช้อปปิ้งกับเขาไม่ได้เนี่ยมันก็มีวันหนึ่งที่เราจะต้อง
เพราะถ้าเราเดินเราต้องเผยอ
ตัดสินใจว่า เฮ้ยไปกินกับเพื่อนกลุ่มหอพักดีกว่า
<laughs>
<chuckles> ไปหาเพื่อนที่หอพักแล้วไปทานข้าวกันหรือว่าเราก็คบกลุ่มเพื่อนที่
คือถ้าเราเองรู้สึกเราไม่สบายใจกับการที่เราทำเท่ากับเขาไม่ได้เราก็จำเป็นต้องหากลุ่มใหม่อยู่
ดูมันจะเหมาะสมกับเรา อืม อืมใช่ครับนี่เป็นการปรับตัว
นะคะ จ้ะ
นี่เป็นการปรับตัวเข้าหาสังคมซึ่งมันอยู่ที่เราเองด้วยนะครับที่จะต้องทำอย่างนั้นไปดูกันต่ออาจารย์ข้อ3
ค่ะ จะต่อได้เหรอ
ได้อาจารย์มีข้อ3สั้นๆเขาบอกว่ากลุ่มที่มีพฤติกรรมที่จะทำให้มีความจนได้เนี่ยก็คือเป็นการไล่ตามศิลปิน
อ่ะ
ไปชอบนะชอบศิลปินที่เขาแบบว่าโอ้โฮบางทีมันมากเกินไป
พอกันนะ ก็เหมือนที่พี่เล่ามาน่ะ
ชอบเปย์ชอบอะไรด้วย
คือเพื่อนก็ส่วนหนึ่งแต่ที่ไม่ใช่เพื่อนก็คือคนที่เราเห็นในโทรทัศน์
อืม อ๋อใช่ไหมเป็น idol บางทีอะไปตามเขาไปกรี๊ดเขาอะ
ใช่ เขาใส่ยีนยี่ห้อไหนเขาใส่เสื้อยืดยี่ห้อไหนเขาไปเที่ยวผับเทคไหน
อืม อ๋อ อืม
นะฮะอะไรต่างๆคนก็ถึงชอบเอาดาราเป็นคนที่เป็น trendsetter ไง เป็นคนกำหนดเทรนด์ไง
อืม อ๋อนี่เองที่เขาทำไมจะต้องใช้ดาราเป็นพรีเซนเตอร์ใช้ดารามา
เอาจริงๆนะแจ็ค
รีวิวสินค้า
สมมติถ้าเกิดพี่เห็นตากล้องคนที่อยู่ตรงซ้ายมือพี่เนี่ยนะ
ทำไมอะอาจารย์
ถ้าไปนั่งกินปิงซูเนี่ยนะแล้วพี่ถามว่าทำไมถึงกินเขาบอกดารากินเนี่ยนะถ้าเป็นรูปเป็นตั้งพี่ตบเลยนะ
อา <laughs> ต้องตบเลยใช่ไหม
แล้วพี่ก็จะโยนไอ้
อืม เออ
น้ำแข็งใสใส่หน้ามัน
หน้าเหมาะกับน้ำแข็งใสมากกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่รายได้เหมาะกับน้ำแข็งใสจะไปกินปิงซูทำไม
อ๋อ คือกินน้ำแข็งใสก็ได้
250 บาท
เออ
กับ 20 บาท
อาโอ้
เลือกได้ตั้งนั้นไม่รู้เท่าไหร่มันเชื่อมลูกชิด
จะเอาสีอะไรบ้าง สีเขียวสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสี
เยอะกว่าไหม
ขาว
คือคนบางคนไม่เจียมไม่เจียมจริงๆ
อันนี้อาจารย์หมายถึงตากล้องเราใช่ไหม
ไม่พี่พูดถึงคนทั่วไปที่ชอบเอาดาราเป็นตัวอย่าง
อ๋อโอเคๆ อ๋อๆๆๆๆอืม
พี่บอกเคยเทียบตัวเองไหม
อืม
รายได้คุณทั้งเดือนยังไม่เท่ากับเขาไปออกรายการหนึ่งรายการเลย
ใช่ไหม
คุณมีรายได้เท่าไหร่
อืม
20,000 กว่า
อืม
เขาเองเนี่ยไปออกอีเวนท์ที่เขาได้เป็นแสน
ไปเทปเดียว ใช่ไหม
ใช่ไหมเขาไปในการเกมโชว์เนี่ยค่าน้ำมันเขาก็เป็นหมื่น
อืม
นี่ยังไม่นึกถึงรางวัลที่เขาได้นะแค่ค่าน้ำมันเขาก็ได้เป็นหมื่นแล้ว
โอ้โฮ
แล้วคุณจะไปเทียบกับเขาได้ยังไง โอ้แต่นี้ดารานิยมไปซอยสี่กูก็จะไปซอยสี่ ดาราเขาไป10 คืนเขายังไม่หมดตังค์เขาเลยไอ้เราไปคืนเดียวนี่ต้อง
เก็บตังค์ก่อน
เก็บตังค์อีกหลายวันแล้วจะไปตามเขาทำไม
โอ
คือมันต้องเข้าใจสิดาราเนี่ยรายได้เขาเนี่ยนะคะ
้
มันเยอะมากๆแจ็คพี่อยู่ในวงการนี้มาก่อนพี่รู้
อ๋อใช่ๆๆอาจารย์ก็จะเห็นเนาะแล้วก็รู้
นะคะ โอ้โหคิวถ่ายหนังถ่ายละครน่ะ
อืม
วันเดียวมันขึ้นหลักหมื่นนะ
อืมใช่ไหมครับ
มันขึ้นหลักหมื่นแล้วก็มีตั้งแต่น้อยหมื่นจนหลายหลายหมื่น
อื้อฮือ
และ ไอ้รายได้ที่เป็นหนึ่งคิวเนี่ย
อืม
มันเท่ากับเดือนหนึ่งของคนบางคนนะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
เท่ากับเงินเดือนของคนคนหนึ่งอะ
ถูกต้อง
แค่คิวเดียวนะ
แค่คิวเดียว ไปออกรายการเนี่ยแค่ค่าน้ำมันเนี่ยก็หลายรายการก็คือหมื่นขึ้นน่ะ
อืม อืม
นี่ยังไม่นับรางวัลที่ได้กลับบ้านอีกนะ
อื ม
ใช่ไหม
ครับๆ
ไอ้เปิด 5,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอีกตั้งเท่าไหร่
อืม เพราะฉะนั้นอย่าไปใช้ชีวิตเหมือนเขา
อย่าไปใช้
อืม
เสื้อผ้ายี่ห้อเดียวกับเขาอย่า
อืม อืม
อาหารการกินเหมือนเขาอย่า
อืม อืม
นะคะแหล่งเที่ยวเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะแหล่งเที่ยวหลายอย่างเกิดขึ้นจากการที่คนเขาบอกว่าดาราเนี่ย
ใช่ๆแล้วก็โพรโมตด้วยนะว่าเนี่ยคนนี้เคยมาคนนี้มาถ่ายรูปติดฝาแล้ว
แล้วพี่นะขออภัยนะ
<chuckles> ทำไม
ใครที่เป็นมากกว่ารู้ป่ะ
ใครอะ
เด็กต่างจังหวัด
อ๋อ
คือแจ็คอยู่กรุงเทพเนี่ยแจ็คไปเล่าให้ฟังว่าวันนี้แจ็คไปเซ็นทรัลมาแล้วแจ็คเจอดาราคนนั้นคนนี้
อืม อืม อืม
กับคนกรุงเทพนะ
อืม
เขาไม่ตื่นเต้น
อืมเฉยๆ
แต่แจ็คลองกลับไปมหาสารคาม
อืม
แล้วบอกวันนั้นนะไปซอยสี่มาเจอคนนั้นคนนี้เหรอตัวจริงเป็นยังไงอะ
<chuckles> อืม อืม <chuckles>
หล่อเธอแล้วนิสัยดีไหมยิ่งเหรอป่ะ
ไม่เคยเห็นใช่ไหม อ๋อมันเป็นไปได้
โอ้พี่เจอเยอะ
อืมอ๋อเหรอครับอาจารย์เคยเจอมาใช่ไหมแบบนี้
พี่เจอพวกลูกศิษย์และลูกน้องที่เป็นคนต่างจังหวัดเขาสนุกสนานในการเล่าว่าเขาเจอดารา
อืม อืม อื
แต่พี่ไม่ค่อยเจอคนกรุงเทพตื่นเต้นนะ
ม อืมๆก็มีแสดงว่ามีหลายคนเนี่ยเขาก็เห็นว่าเอ๊ะดารานี่เป็นต้นแบบแล้วเขาก็อยากจะใช้ชีวิตเหมือนกับดาราเหมือนกัน
ไม่เพราะว่าการเห็นดาราของคนกรุงเทพมันเยอะ
อืม อืม
มันเห็นง่าย
อืม
แต่ว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยโอกาสจะได้เห็นตัวเป็นๆมันน้อย
โอกาสเห็นน้อย โอกาสเห็นน้อย
ดังนั้นถ้าเกิดมีเพื่อนที่มาเรียนกรุงเทพแล้วมีโอกาสได้เห็นแล้วกลับไปเล่าเนี่ย
อืม ครับอืม
มันเป็น something special เลยนะ
อืมตัวจริงเป็นไงเหรออะไรเงี้ยเหมือนคนไหม
<coughs> มือแหมไม่ใช่เขามักจะถามสวยหล่อเหมือนกับที่เราเห็นไหม
ฮะ อ๋อ อ๋อเป็นไงออร่าหรือเปล่าออร่าเปล่า
แล้วก็หยิ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยเขามักจะถามคำถามเหล่า
อืม อ๋อ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นทีนี้มาพูดถึงในยุคปัจจุบันอาจารย์ยุคปัจจุบันที่อาศัยนักรีวิว
นี้
นักรีวิวก็จะรีวิวเวอร์มากเลยอาจารย์แล้วเราก็จะเห็นว่าอุ๊เขาใช้อันนั้นเขาใช้อันนี้เต็มไปหมดเลยซึ่งมันก็เป็นของที่บางทีเนี่ยบริษัทผู้ผลิตเขาจัดส่งให้มารีวิวให้เขาหน่อยเนี่ย
เนี่ย
หลายคนเห็นไม่เข้าใจนะ
ไอ้เรื่องอย่างนี้นะพี่มีประสบการณ์ด้วยตัวเองนะ
แล้วจริงเหรออาจารย์
พี่กลับมาจากเมืองนอก
อา
พี่ก็นั่งอ่านนิตยสารมานะ ก็มีร้านหนึ่งอยู่ที่สุขุมวิทซอย24เป็นร้านทำผมเนี่ย เขาก็มีรูปของคนที่หน้าตาดี
อืม
แล้วก็ไปตัดผมกับเขา
ครับ
พี่กลับมาจากเมืองนอกตรงไปเลยจากที่ดูมา
อืม <chuckles>
ให้เขาตัดโดยชี้ไป
เอาแบบนี้เอาแบบนี้
ซึ่งรูปคนนี้อยู่ที่หน้าร้านเขาด้วยนะ
อ๋อ
นี่พอตัดออกมาแล้วมันไม่เหมือนนะ
อ้าว
ใช่ไหมคะ
อืม
พี่ก็ตอบว่ามันไม่เห็นเหมือนเลยแจ็คเอ้ยพี่เนี่ยหน้าหมาไหนเขาบอกไงรู้ไหม
อืม มันบอกว่าไง
ก็ฐานคนตัดก็ไม่เหมือนกัน
ดูฐานด้วย ดีนะเขาไม่บอกว่าดูหน้าตัวเองด้วยอย่างเงี้ย
ก็นั่นไงคือฐานไม่เหมือนกันก็แค่เขาหล่อกว่าแล้วยังจะเสือกเหมือนเขาทำไมอย่างเงี้ย
เออ ใช่ไหมใช่ไหม
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ตามแบบดาราก็เหมือนกันต้องคิดว่าตัวเองไม่ได้สวยไม่หล่อเท่าเขาจะไปพยายามไปทำไม
อืม อ๋อ อืม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพฤติกรรมที่บอกว่าไปร้านตัดผมจะเอาทรงอ้ำเนี่ยนะครับจะเอาทรงแบบนี้เอาเวลาไปให้เขาดูไปร้านทำจมูกบอกคุณหมอว่าจะเอาทรงแบบนี้โด่งประมาณนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่เหมือนหรอกครับเพราะว่าเราหน้าไม่ได้เบ้าเหมือนเขา
ฐานไม่เหมือนกัน
เอาฐานไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็เป็นสิ่งที่นะจะต้องยอมรับความเป็นจริงกันด้วยเอาล่ะพักตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสรุปปิดท้ายกันครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลย บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
รวยทองกับมาม่าครับ เปิดรหัสข้างถ้วยลุ้นรวยทอง แค่สแกน QR Code ส่งรหัสผ่านไลน์ก็ลุ้นโชคใหญ่ทองคำแท่งหนัก 10 บาท ทุกเดือนลุ้นทอง 1 บาท และทุกสัปดาห์ลุ้นจี้ทองคำหรืออื่นๆรวมกว่า 2 ล้านบาท หมดเขต 15 พฤศจิกายนนี้
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับศิลปินดาราเขาเนี่ยโอ้โหเขาใช้ชีวิตได้เพราะเขามีสตุ้งสตางค์เยอะเขามีรายได้เยอะ
เขาหาเงินได้เยอะเงินของเขาเนี่ย
อืม
รายได้เขาแต่ละครั้งคือหลักหมื่น
อา
จนถึงแสน
ครับ
แต่ว่าคนบางคนทั้งเดือนถึงจะได้เป็นหมื่น
ใช่ไหม
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะเขากินบิงซูเรากินน้ำแข็งใสก็ได้
<chuckles> เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตตามฐานะที่สมควรนะครับอาจจะมีกินดีกินหรูบ้างเป็นบางมื้อ
จริงๆ
ก็ได้ให้รางวัลชีวิตนะแล้วมื้อนั้นนะท่านผู้ชมอย่าลืมนะต้องถ่ายรูปลง Social ด้วย
นั่นไงให้ดูรวยกับปกติ
จะได้ดูดี จะได้ดูดี
โอ้ยทำไปเพื่ออะไรโอเคพอแล้ว
ใช้ชีวิตให้มีความสุขไงฮะอาจารย์ใช่ไหมครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้กินจริงๆอะนะมื้อนั้นอะนะแล้วก็เป็นรางวัลว่าเราเก็บเงินมาทั้งเดือน
อาจารย์ สุขอยู่ทั้งหมด20 นาที
นะฮะเพื่อมากินบิงซูนะฮะถ้วยนี้เลยทีเดียว
<laughs> แล้วมันก็จนไปอีกหลายวัน
<chuckles> แหมกินบิงซูนานๆกินทีไม่เป็นไรฮะอาจารย์และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในเกาที่คันสัปดาห์นี้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมกับอาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ